Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์นะคะประถมศึกษาปีที่
สี่
สี่นะคะ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องเดิมนั่นคือเรื่องของ
แถบเครื่องมือ
แถบเครื่องมือรูปภาพ เราเรียนเรื่องนี้มากี่ครั้งแล้ว หลายครั้งแล้ว เออจริงเนอะหลายครั้งแล้ว และจำได้หรือยังว่าเราจะเรียกแถบเครื่องมือมายังไง หลายครั้งแล้วอะก็เมื่อกี้บอกเรียกไงคะ พอเปิดเครื่องมาปุ๊บมันไม่มีแถบเครื่องมือรูปภาพ พอมันไม่มีแถบเครื่องมือรูปภาพเนี่ยเราก็จะตกแต่งจะปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ เข้าไปที่ไหนคะ เราอยากจะเรียกแถบเครื่องมือรูปภาพมาเรียกได้ที่ แทรกเก่งมากเลยไม่ใช่ แทรกคือการแทรกรูปภาพนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากจะเรียกแถบเครื่องมือรูปภาพเรียกมาจากไหน เมนู เมนูมุมมองถูกต้อง นะคะ เมนูมุมมองแล้วไปไหนต่อลูก ไปที่ แถบเครื่องมือ แล้วก็ไปเลือก รูปภาพนะคะ ถูกต้องค่ะ เมื่อเราได้แถบเครื่องมือรูปภาพมานะคะ เราก็นำไปเก็บไว้ จะไว้ด้านบนด้านข้างหรือไว้ตรงไหนก็ไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ใช้งานได้สะดวกนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรารู้จักในเรื่องของการปรับสี เวลาเราแทรกภาพมาเสร็จเราสามารถที่จะปรับสีจากภาพสีอัตโนมัติ เราสามารถที่จะปรับเป็นสี ขาวดำชะล้างเงาอะไรนะเงา แล้วมีอะไรอีกความคมชัดใช่ไหมคะบางครั้งเราไปถ่ายภาพมาภาพที่นั้นมันอาจจะ มืด มืดเกินไปเราอาจจะเพิ่มเพิ่มสว่างบางคน ที่มีผิวขาว เวลาถ่ายภาพมามันจะทำไมคะสว่างเกินไป มีผิวขาวถ่ายภาพมาดำไม่ใช่แล้วพอมีผิวขาวเนี่ยยิ่งไปอยู่กลางแสงแดดใช่ไหมคะเวลาถ่ายภาพเนี่ยภาพก็จะจ้าเกินไปใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะนำภาพเนี้ยมาปรับลดความคมชัดมันก็จะค่อยๆมืดค่อยๆมืดนะคะเราก็จะมีผิวที่ไม่ขาวจนเกินไป อันนี้ดีสำหรับคนที่มีผิวดำนะคะถ้าสมมติใครผิวดำมากๆเนี่ย เวลาถ่ายภาพมามันจะทำไมคะ มืด ไม่หล่อเลยอะแล้วก็ไม่สวยใช่ไหมคะฉะนั้น เราก็ต้อง มาเพิ่มความสว่างมันสว่างสว่างเราจะได้ขาวข้างหลังไม่เป็นไรข้างหลังมันจะจ้าพื้นหลังอะไรวิวเวิลด์มันจะจ้าไม่เป็นไรเอาตัวเราให้ขาวเข้าไว้นั่นลุงนะ โอเคนะคะไหนไหมเราก็สามารถที่จะ ช่วยได้นะคะวันนี้นะคะก็จะมี เกี่ยวกับเมนูรูปภาพต่อนะคะอ่ะไปดูที่สไลด์เลยค่ะ แถบเครื่องมือรูปภาพนะทบทวนกันนิดนึงเพราะว่านักเรียนยังไม่ คล่องเลย เดี๋ยววันนี้นะคะครูคิดว่าคิดไว้เฉยๆนะแต่ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จไหมนะคะเดี๋ยวพอสอนเสร็จ จะให้นักเรียนเนี่ยลองหัดใช้เอง นะคะเครื่องมือที่สอนเพิ่มเติมไปนะคะที่ที่แนะนำเพิ่มเติมในสไลด์เนี่ยจะให้นักเรียนนั้นหัดใช้หัดทำเองนะคะ ถ้าไม่ได้ยังไงแล้วเดี๋ยวค่อย แนะนำนะคะ วิธีการเรียกแถบเครื่องมือรูปภาพ ไปที่เมนูมุมมอง ไปที่แถบเครื่องมือเลือกรูปภาพ แถบเครื่องมือรูปภาพหน้าตาเป็นอย่างนี้ การปรับสีปรับไปแล้วหรือยัง ปรับไปแล้วอันนี้ทบทวนนะคะเราก็ใช้ปุ่ม ปรับเปลี่ยนสีคือปุ่มที่เป็นเหมือนน้ำหมึกตรงนี้นะคะเห็นไหมคะเวลาปรับมันก็จะเป็นแบบนี้ จากที่มีสี มันก็ค่อย ดำเทา ขาวดำแล้วก็ชะล้างไปเรื่อยนะคะ ส่วนการเพิ่มความคมชัด เห็นไหมคะ มันก็จะค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มคมไปมันก็เลยมองไม่ค่อย เห็นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราจะใช้นะคะการลดแล้วก็ อันนี้ลดลดลดความชัดลดความชัด ลดจนมองไม่เห็นอะไรเลย เป็นมืดเลยเป็นเทาเลยเห็นไหมคะ การเพิ่มความสว่างเห็นไหมคะสมมุติว่าถ้าเกิดเราตัวดำนี่เป็นแบบอัตโนมัติเราก็เพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเห็นไหมเราก็จะขาวจั๊วเหมือนผีน้อยเลย เนาะ ส่วนใครที่ขาวจนเกินไป ไหมอยากจะดำก็ กดมาเรื่อยๆกดไปกดกดกดลดไปเรื่อยๆนะคะ มันก็ จะมืดไปเองก็คือจะดำเองนี้เราก็จะได้เป็นคนดำแล้วนะคะ การครอบตัดรูปตัดเป็นไหมคือส่วนไหนไม่ต้องการตัดทิ้งนะคะก็เลือกรูปก่อนก่อนจะเลือกรูปเราก็ต้องไปแทรกรูปก่อนนะคะแทรกรูปเสร็จแล้วเราก็มาเลือกรูปเลือกรูปเสร็จนะคะเราก็ไปคลิกปุ่มครอบตัดมันก็จะเป็นเส้นหยัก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 นะคะไปคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ มาคลิกที่รูปภาพอีกลากเมาส์เลยค่ะลากตัดตรงไหนออกลากเลยเวลาเราใช้กรรไกร แล้วก็เอากรรไกรมาตัดใช่ไหมคะไม่ต้องการส่วนไหนเราก็ตัดทิ้งแต่สำหรับ ในเรื่องการครอบรูปนี้ไม่ต้องการส่วนไหนเอาเมาส์ลากลงมาเลยค่ะ ลากออกไปเลยแค่นี้เองมันดีกว่าการใช้กรรไกรตรงไหนรู้ไหมเราสามารถย้อนคืนสภาพได้ คือกด undo undo มันก็กลับคืนสภาพเดิมได้แต่ถ้าเกิดเรามีกระดาษอยู่หนึ่งแผ่น อยากจะตัดรูปทิ้งตัดชวบย้อนคืนสภาพเดิมได้ไหมไม่ได้เอากาวมาแปะได้ไหมมันก็ได้แต่มันก็ ไม่เหมือนเดิม นะคะถ้าเกิดเราทำในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันง่ายนะคะแล้วก็สามารถย้อนคืนสภาพได้ วันนี้แล้วสิ่งที่เราเรียนเพิ่มเติมกันในวันนี้นะคะการจัดการให้ภาพหมุนบันทึกด้วยลูกเอ๋ย การจัดการให้ภาพหมุนสมมติภาพมันตั้งอยู่ไม่ชอบค่ะชอบให้มันหมุน จด จดแล้วค่ะลูกแม่นั่งมองกัน ตาย้อย จดนิดนึงค่ะเพราะว่า นักเรียนนั้นเพิ่งทานอาหารมาอิ่มๆบางคนก็ พักกลางวันไม่ค่อยเล่นมีไหมไม่ค่อยได้เล่น ใครไหนพักกลางวันไม่ได้เล่นเลย ล้างหน้าพอทานอาหารเสร็จปุ๊บไปล้างหน้าแปรงฟันนอน มีไหมที่จริงมันน่าเป็นแบบนั้นนะลูกคือช่วงเวลาพักเราต้องชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมคะกินอาหารสักสิบห้านาทีแปรงฟันเสร็จพักสักงีบหนึ่งสิบนาที มีไหม ไม่มีส่วนใหญ่กินกินกินวิ่งไปเล่น ข้าวปลาไม่ค่อยจะกินกัน การจัดการให้ภาพหมุนนะคะ เดี๋ยววันนี้นักเรียนรู้แล้วว่าปุ่มไหนใช้ทำอะไรนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนั้นทำใบนั้นเลยนะคะดูซิมันมีทั้งหมดกี่ภาพ การจัดการให้ภาพหมุนนะคะใช้ปุ่มนี้ค่ะเห็นไหมคะว่ามันจะมีสัญลักษณ์หรือว่ามันเป็นสามเหลี่ยม เห็นไหมคะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีลูกศร เห็นไหมมันจะมีลูกศรว่าจากนอนกลายเป็นตั้ง เข้าใจไหมคะจากนอนกลายมาเป็นตั้ง เวลาเราจะทำให้ภาพหมุนเนี่ยเราก็ไปคลิกที่ปุ่มนี้ นะคะ ขั้นตอนก็คือคลิกที่รูปภาพนะคะแล้วก็คลิกปุ่มที่ทำให้ภาพหมุนนะคะนะคะภาพแรกเป็นแบบนี้พอคลิกหนึ่งครั้ง ตรงไหนไม่ทันคะลูก เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อันไหนไม่ทันอันเนี้ยเหรอ ค่ะจดเลยค่ะเอ๊ะมันไม่มี อ่ะจด ฮะ เคยทำอ๋อเคยทำนึกว่าไม่ทันตกใจหมดเลยเคยทำโอ้ เห็นไหมสมมุติว่าเรามีภาพมาหนึ่งภาพ เดินเหนื่อยและจับนอนมั่ง นอนก็มือก็เหนื่อยและจับตีลังกาเลยเป็นนกค้างคาวเลยนะคะ วันนี้คืนดีก็จับมาตะแคงข้างใหม่ นะมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆเหมือน มันจะหมุนแบบ ย้อนเข็มนาฬิกาเห็นไหมคะย้อนเข็มนะไม่ใช่ทวนเข็มเอ๊ะทวนเข็มนาฬิกาสิถูกแล้วไม่ได้ตามเข็มคือหมุนกลับ กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ คลิกหนึ่งครั้งก็หมุนหนึ่งทีคลิกหนึ่งครั้งก็หมุนหนึ่งที งั้นก็จะหมุนไปเรื่อยๆเป็นวงกลม เสร็จแล้วอ่ะการจัดการให้ภาพหมุน คือนักเรียนจะต้องจำปุ่มได้ว่าปุ่มไหนเนี่ยใช้สำหรับทำอะไรนะคะต่อไป การใส่เส้นกรอบนะคะคือใช้ปุ่มนี้ การใส่เส้นกรอบ วันนี้ฮีโร่ของเราคือเจ้าตัวนี้ นะคะ นักเรียนจดไอ้นี้ไปด้วยจดสัญลักษณ์ที่ปุ่มไปด้วยค่ะเพราะเดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้ วิธีการ ครูไม่ได้เขียนหรือพิมพ์มาให้นักเรียนแล้วครูจะอธิบายให้ฟังว่าการใส่เส้นกรอบเนี่ยก็คือเราไปคลิกที่รูปภาพทุกอย่างแล้วก่อนจะทำอะไรก็ตามนะคะนักเรียนต้องไปคลิกที่รูปภาพก่อนนะคะเมื่อไปคลิกที่รูปภาพแล้วเนี่ยนักเรียนก็มาคลิกที่เส้นกรอบนะคะนักเรียนก็เลือกขนาดของเส้นนะคะแค่นี้ก็ได้แล้วเห็นไหมถ้าจดเนี่ยมันก็จะ จะเมื่อยมือเดี๋ยวเราจะไปทำปฏิบัติกันนะคะต่อไปจดรูปภาพทันไหม การตัดข้อความ นะคะการตัดข้อความนะคะนักเรียนก็ไปคลิกที่ปุ่มสัญลักษณ์ที่เป็นรูปแมว ใช่ปะ ใช่รูปแมวไหม ไม่ใช่ รูปสุนัข นะคะมันจะเป็นรูปสุนัขเห็นไหมมีหางมันน่าจะเป็นรูปสุนัขนะอันนี้ครูว่าการตัดข้อความนะคะก็หมายถึงว่า เวลาที่เรามีรูปภาพมาแล้วเนี่ยเราจะให้รูปภาพกับข้อความเนี่ยมันอยู่ยังไง จะอยู่ให้ข้อความเนี่ยมันอยู่ล้อมรอบรูปภาพเป็นจัตุรัสหรือจะให้ล้อมรอบหรือจะวางไว้ข้างหลังหรือจะวางไว้ข้างหน้าหรือจะทะลุผ่านนะคะเราก็เลือกเอาเองว่าว่าชอบแบบไหน นะคะเลือกได้ บางครั้งเลือกไปเสร็จเนี่ย ข้อความกระเด็นกระดอนไปเลยนะคะนักเรียนก็ดูด้วยนะคะว่าเราใช้แบบไหน วาดรูปเสร็จยัง วาดรูปปุ่มอะค่ะไม่ต้องวาดรูปเจ้าเด็กคนนี้วาดรูปปุ่มเฉยๆเสร็จไหม เสร็จไม่เสร็จเสร็จนะ ต่อไปการจัดรูปแบบภาพ การจัดรูปแบบภาพนะคะ เอ๊ะสงสัยเจ้าปุ่มนี้มาทำไมอีกปุ่มนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะปุ่มนี้ไม่เกี่ยวแล้วครูว่า การจัดรูปแบบภาพนะคะก็คือว่า เรามีภาพถ่ายมาเนี่ยภาพอะไรก็ตามเราจะจัดรูปแบบอะไรได้อีกนะคะ ขา ไม่ใช่ค่ะปุ่มนี้ไม่เกี่ยวแล้วค่ะลูกปุ่มนี้ไม่เกี่ยวแล้วเจ้าปุ่มนี้เดี๋ยวลบทิ้งไปเลยค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะลบทิ้งเลยนะคะไม่เกี่ยวแล้วยังจะตามมาอีกนะ นะคะในการจัดรูปแบบภาพก็คือมีในเรื่องของสีแล้วก็เส้นขนาดของภาพเค้าโครง เค้าโครงเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ การตัดข้อความอยู่นะว่า ลักษณะของภาพเนี่ยจะให้เป็นแบบไหนนะคะเห็นไหมคะเลือกสีและเส้นมันก็สามารถเลือกได้ ตรงนี้เปลี่ยนสีเส้นได้นะคะ อันนี้ในเรื่องของสี สีเส้นถ้าเป็นขนาดเนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนดขนาดได้ว่าจะเอาความสูงเท่าไหร่เอากว้างเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ยังมีให้เลือกด้วยว่าจะเอาหมุนกี่องศาตรงนี้กำหนดให้เป็นองศาแต่ถ้าเกิดเราใช้ปุ่มหมุนเนี่ยมันจะไปทีละ เก้าสิบองศาคือไปทีละครึ่งครึ่งไปเลยแต่ตรงนี้มันสามารถกำหนดได้ว่านักเรียนไม่อยากให้ไปที่เก้าสิบอยากให้หมุนแค่สี่สิบห้าองศายี่สิบองศาเนี่ยสามารถกำหนดได้นะคะแล้วก็เค้าโครง เค้าโครงกับการจัดภาพเมื่อกี้เนี่ยมันจะคล้ายกันค่ะคือเหมือนกันเลยก็ได้ไหมคะเนี่ย แนวเดียวข้อความคือจะพูดหมายถึงว่าภาพกับข้อความเนี่ยจะจัดการกันยังไงดีนะคะจะให้ข้อความไปอยู่ด้านหลังหรือภาพไปอยู่ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รูปภาพรูปภาพก็คือในเรื่องของการตัด นะคะตัดจากตัดด้านซ้ายจะตัดด้านขวาเนี่ยคือถ้าเกิดเราไม่ใช้ ตัดจากภาพเลยเราสามารถมากำหนดเป็นขนาดเป็นเซนติเมตรได้นะคะใน ปุ่มของการจัดรูปแบบภาพตรงนี้นะคะ สุดท้ายยังไม่สุดท้ายการกำหนดสีโปร่งใส ใช้ปุ่มนี้ค่ะมันเป็นเหมือนแท่งดินสอหรือแท่งปากกานะคะแล้วก็มี มุมนิดหนึ่งนะคะอันนี้คือใช้ กำหนดสีโปร่งใส อันนี้ใช้ในตอนไหนบางครั้งรูปภาพที่เราเอามาเนี่ยมันมีพื้นหลัง เราไม่อยากได้พื้นหลังเราไปคลิกเนี่ยพื้นหลังมันก็จะหายไปก็คือมันจะมีแต่ภาพเนี่ยมันก็เลยโปร่งมาเลยไหมคะอันนี้คือพื้นหลังมันจะเป็นสี ขาวเราไปคลิกส่วนที่เป็นสีขาวออกปุ๊บ เห็นไหมคะมันก็จะเป็นแบบเนี้ย จากเด็กหัวดำเลยเป็นเด็กหัวงอกเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าในผมเนี่ยมันมีส่วนประกอบของสีขาวปนอยู่ เห็นไหม มันเลยดูดไปเลย เมื่อพอทำมาทำมาทำมาเล่นมาจนสภาพนั้นเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ ให้ภาพภาพนั้นเนี่ยกลับคืนสู่สภาพเดิมได้นะคะโดยไปคลิกในเรื่องของการตั้งค่ารูปใหม่นะคะมันก็คือ ย้อนกลับสภาพเดิมที่นำมา ครั้งแรก วันนี้ได้เตรียมภาพมาบ้างหรือเปล่า ได้บอกไปแล้วว่าให้เอาภาพมาด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าภาพที่อยู่ในเครื่องคอมนั้นนักเรียนบอกว่ามันไม่สวยไม่ชอบพอให้เลือกปุ๊บแหมเลือกยากเลือกลำบากกันจังเลยก็บอกว่าถ้าใครชอบภาพไหนอะไรก็เอามาเดี๋ยวเราจะได้มาฝึกกันถ้าไม่มี ไม่ได้เอามากันนะคะก็ต้องใช้ภาพที่มีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ